คดีนี้ไปดูการซ้อมเสมือนจริงที่เหมือนจริงมากๆ
สวัสดีครับพันตำรวจโทบุญเสริมศรีสุขครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลวัดพญาไกรเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับหน่วยภาคีนะครับทั้งเจ้าหน้าที่แพทย์นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาสานะครับร่วมกันซ้อมแผนเผชิญเหตุในตำรวจสายสืบนะครับเราก็ได้ปลอมเป็นคนร้ายในการจับตัวประกันแล้วก็ใช้เมียตำรวจนะครับภรรยาตำรวจนะครับเป็นเหยื่อผู้หญิงผู้เคราะห์ร้ายนะครับ
ขณะนี้เป็นการซ้อมแผนช่วยตัวประกัน ซ้อมใหญ่ด้วยครับ หน่วยงานเข้ามาร่วมเพียบเลย ทั้งอาสาตำรวจ เจ้าหน้าที่พยาบาลชุดใหญ่ โอ้โหคนอาละวาดเนี่ยนะสำคัญเลยครับตำรวจครับเป็นคนอาละวาดแต่เพื่อให้สมจริงสมบทบาท จับกันได้ถนัดก็เอาเมียเป็นตัวประกันครับ จับได้สมจริงสมจัง
โอ้โหเฮ้ย คนเยอะแยะเลย เขาทำอะไรกันวะน่ะ เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเว้ย เฮ้ยเขาจับคนบ้ากันดีกว่า
เขาซ้อมช่วยตัวประกันไง ไม่ใช่คนแถวนี้สิท่า
จะจับคนบ้าแล้วไปยืนข้างหน้าจะจับได้ยังไงใจเย็นนะพี่นะ
เขาซ้อมเขาซ้อม
มันต้องแอบเข้าข้างหลังสิวะ
เฮ้ยเขาซ้อม เฮ้ยหยิบไม้ทำไมเขาซ้อมไงเฮ้ยเขาไม่ได้จับจริงไงเฮ้ยมีไม้ด้วยเฮ้ยบ้าบออยากไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วอย่าไปเงียบบอกมันเร็วเฮ้ยมันตีแล้วตีตำรวจโอ้โหตายแล้ว นิ่งเลย
พี่นี่เดี๋ยว
เอามันซ้ำมันซ้ำมันซ้ำโอ้ย
อ้าวตะลึงตะลึงเป็นไงพี่ผมตีคนบ้าให้แล้ว
แต่เรื่องบ้าอะไรเขาเป็นตำรวจน่ะ
ฮะ
รู้ยังสมองปั่นเลยไหมแกตีตำรวจเต็มๆเลยเนี่ย
เขาเป็นตำรวจ
เออ
อ๋อเขาเป็นตำรวจบ้าใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นการแสดงเขาซ้อมมันอยู่
เอ้า
โอ้ย
แล้วเจ๊คนนี้ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็เองเนี่ยไปตีผัวเขาไงอ่ะ
โอ้โหงานเข้าแล้วเรื่องใหญ่แล้ว
แล้วทำไงทำไง
งานเข้าแล้วเป็นไงล่ะเอาเฮ้ยไปโดนเขาอีกดอกนึงแล้วโอ้โหหงายเงิบเลย
โอ้ตำรวจ
ตำรวจเนี่ยดิ
เฮ้ยเจ้าบ้านโอ้โดน
ชาวบ้าน ตอนนี้ทำได้อย่างเดียว ยืนตรงๆตอบเขาดังๆขอโทษครับ
ขอโทษอยากจะขอโทษได้โปรดอภัยสักครั้งอภัยสักครั้งอภัยสักครั้งก็แค่พลาดพลั้งไม่ได้ตั้งใจเลย
ในระหว่างที่ทำการซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับมีชายซึ่งมาจากนอกพื้นที่นะครับไม่ทราบว่าเขากำลังซ้อมแผนชิงตัวประกันกันอยู่นะครับไม่มีใครช่วยเหลือเลยเขาก็ได้หาไม้หน้าสามนะครับวิ่งตรงปรีเข้าไปฟาดที่หัวตำรวจนะครับที่ปลอมเป็นคนบ้านะครับภาคภูมิใจในการช่วยเหลือสำเร็จนะครับว่าไอ้หนูนี่ไปตีหัวตำรวจทำไมเขากำลังซ้อมแผนเผชิญเหตุ
จริงๆน้องเป็นคนถูกนะ เป็นคนถูกที่ผิดที่ผิดทางผิดทุกข้อ
ขอขอบคุณพันตำรวจโทบุญเสริมศรีสุขสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.วัดพระยาไกร เจ้าของเรื่องอยากเป็นฮีโร่